สวัสดีวันอาทิตย์ที่เจ็ด เมษายนค่ะ เช้านี้เราสองคน ทานมุสลี่กับผลไม้แห้งรวม กับโยเกิร์ต แล้วก็มีกล้วยหอมครึ่งลูก แล้วก็กาแฟเย็น
กาแฟร้อน
ส่วนฮิวกาแฟร้อน คือเราไม่ทำ ไอ เอฟ ทุกวันแล้ว เพราะว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ สำหรับผู้หญิงอายุ สี่สิบ บวกเหมือนโอเนาะ ถ้ายิ่งโดยเฉพาะช่วงหนึ่งอาทิตย์ก่อนจะเป็นประจำเดือน ยิ่งไม่ควรทำ ไอ เอฟ โอก็เลย กิน เยอะฮิวด้วยอายุมาก ทำ ไอ เอฟ ทุกวันก็ไม่ดี ทำเป็นช่วงๆ ก็เลยชวนฮิวกินด้วยกัน กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะพากันออกไปเดินออกกำลังกาย ที่ Wallington เราเป็นสมาชิกรายปีเอาไว้เพราะว่า เป็นที่ไปเดินออกกำลังกาย แล้วก็ได้ห้อมล้อมด้วยต้นไม้อะไรเงี้ย อยู่บ้านทั้งวันแล้วก็นั่งทั้งวันปวดหลัง เลยต้องหาที่ไปเดินค่ะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูจานนู่นโอ้ห้อยแล้ว เรือ แล้วก็ วันนี้เพิ่งได้ตะปูแนวห้อยมา จะห้อยที่ผนังแล้วก็ ตัวที่ใส่หลังจาน นี่โอ้ใส่เตรียมไว้แล้ว ตัวที่จะห้อย จานที่จะห้อย เหลือแต่หาเวลามาเจาะผนังแล้วก็ห้อย แต่นั้นห้อยแล้วสามใบ ก็สวยดีนะ ถึงแล้วที่ Wallington นะคะ ลมแรงมากตอนนี้อยู่ในบริเวณที่มันเป็นรั้วรอบขอบชิดเนาะ ลมก็เลยยังไม่วือวือแต่เดี๋ยวเดินไปสักพักหนึ่งลมมันก็จะวือวือมากนะเพื่อนๆ ถึงแล้ววอลการ์เด้นตึง กุหลาบกำลังงอกกลับมาแล้วค่ะ วันนี้ไม่วันนี้คนน้อยมาก We have daffodil as a background.
เราสองคนชอบมาเดินออกกำลังกายที่ National Trust Wallington ที่นี่มากค่ะเพื่อนๆ เราก็เลยเป็นสมาชิกทุกปีเลย คือมันมาเดินได้แทบทุกจะ season นะคะ ที่นี่ คือมาออกกำลังกาย ถ้า season ไหนไม่มีดอกไม้ก็มาดูเป็ด <laughs> วันนี้ลมแรงมากค่ะ ก็เลยต้องอัดเสียงทับนะคะ แล้วก็เอาเพลงที่เพื่อนๆชอบมาให้ฟัง มีหลายคนบ่นคิดถึงเพลงตอนจบคลิปของโอ คือโอไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาจะมีลิขสิทธิ์อยู่ๆโผล่ขึ้นมาไหม ถ้ามีวันนั้นโอน้ำตาไหลแน่ โอก็เลยเลิกใช้เป็นเพลงจบคลิปค่ะ วันนี้เลยเอามาฝากนะคะ เพื่อใครที่คิดถึงเพลงนี้
ตอนนี้ฝนเริ่มเทลงมาแล้วนะคะ <laughs> ฝนเริ่มตก อยู่ที่นี่ต้องแต่งตัวแบบกันน้ำกันฝน กันลมได้ คือออกมาเที่ยวยังไงก็ตามต้องไปได้ทุกสภาพอากาศ อย่าไปอย่าไปสนใจว่าคนอื่นจะใส่แค่กางเกงขาสั้นเสื้อยืด เอาตัวเองอุ่นไว้ดีที่สุด นี่ใส่ถุงมือด้วยนะเนี่ย สภาพเปียกมาลอกมาแลก น้ำพากันเปียก ถึงบ้านแล้ว
No purring, a little bit of purring, not very much.
โอ้มาริโอ มาริโอ โอ้ยังนอนอยู่เหรอลูก เอ๊ะมาริโออยู่ในถ้ำเอดี้อยู่บนหอคอย หอคอยงาช้างใช่ไหมลูก เฮ้ยเอดี้หืม Good boy อาหารเที่ยงนะคะ เป็นตำหมูยอไข่ต้มแล้วก็ข้าวปุ้น <laughs> กองจุนพูนเลย หมูยอทำเองนะคะ แล้วก็กินกับชาเขียว ส่วนฮิวก็อาหารเช้าเหมือนเดิมค่ะ คนไม่ขี้เบื่อแต่โอคนขี้เบื่อ ก็ชอบเปลี่ยนอาหารเช้าไปเรื่อยๆ อาหารต่างๆ แต่ละมื้อไปเรื่อยๆ กินซ้ำๆไม่ได้ค่ะ เบื่อ นอกจากขี้เกียจถึงจะกินซ้ำ <laughs> เวลาดูใครกินอาหารใน YouTube แล้วเขาบอกอร่อยอร่อย อย่าไปเชื่อนะเพื่อนๆ <laughs> อย่าเชื่อจนกว่าจะได้ชิมเอง อาหารที่โอทำอ่ะ ไม่อร่อยนะ <laughs> พอทำให้มันกินได้พอหายอยาก ส้มตำก็ตำไม่อร่อย หมูยอก็ทำ เออ ไม่อร่อย <laughs> หมูยอก็ไม่อร่อย แต่ก็พอกินได้ ส้มตำ โอลองใส่กะปิเข้าไป โอเค เริ่มกินได้ ก็เลยเริ่มคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าบางทีจะให้ตำเหมือนที่ร้านเขาขายส้มตำอาจจะต้องใส่น้ำปูหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาใส่ทั้งน้ำปูแล้วก็กะปิอะไรเงี้ย แต่โอไม่มีไง มีแต่กะปิ ตอนนี้ก็เป็นช่วง เป็นช่วงเบรก ก่อนจะเริ่มงานใหม่ จริงๆงานใหม่อ่ะโอก็ไปเริ่มทำแล้วนะเพื่อนๆ คือไป training ไป training สามวันช่วงที่โอ ช่วงที่โอยังทำงานเก่าเนาะ โอก็ไป training ตอนเช้า เก้าโมงเช้าเลิกบ่ายสาม บางทีทำห้องเสร็จเร็ว มันก็ได้เลิกบ่ายสองอะไรเงี้ย บ่ายสองครึ่ง แล้วก็กลับมาบ้านกินข้าว แล้วก็ไปทำงานที่โรงเรียนต่อตอนบ่ายสามโมงครึ่ง เลิกหกโมงครึ่งเนาะ ตอนแรกโอว่าโอจะทำงานควงสองที่นะเพื่อนๆ ด้วยความโลภไง แต่พอลองทำแล้วมันไม่ไหวจริงๆ เลยต้องลาออก โอเลยลาออกงานโรงเรียน เพราะว่าโออยากได้งานชั่วโมงเพิ่ม อยากมีรายได้เพิ่มอะเนาะ แล้วก็จะดีมากเลยถ้าเกิดงานที่ได้เป็นงานที่ใกล้บ้านเนาะ ก็ได้งานที่โรงแรมอยู่ใกล้บ้าน ขับรถห้านาที ทำห้อง เป็น เป็นเมด <laughs> อาชีพนี้เนาะ บางทีก็เรียก maid บางทีก็เรียก housekeeping บางทีก็เรียก room attendant แต่ที่นี่เรียก room attendant เนี่ย แล้วพอโรงเรียนปิดเนาะ โอก็บอกเขาว่าโอจะเริ่มงานวันที่สิบเมษา เพราะว่าโอว่าจะไปอาเบอร์ดีนกับฮิวไปหาเพื่อนที่อาเบอร์ดีน แต่ปรากฏว่าฮิวไม่สบาย แต่โอได้บอกเขาไปแล้วนะว่าเริ่มงานสิบเมษา แต่วันที่สองเมษาเขาเรียกโอเข้าไป train เนาะ โอก็เข้าไปอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ถามบอกว่าเริ่มงานได้เลยไหมอะไรเงี้ย โอบอกว่าโออยากจะมีเบรกก่อนจะเริ่มงานอะไรเงี้ย เขาก็เลยโอเคเข้าใจเขาให้โอเริ่มงานวันที่สิบ แล้ววันที่สองที่โอไป train น่ะ มันไม่ได้ train แบบว่ามีมี buddy แล้วมันเป็นแบบ train แบบเขาให้ตารางงานออกมาเลยว่าทำกี่ห้องแล้วก็โซโล่เลยคนเดียว โอกลับมาบ้านโอแบบโอ้ปวดหลังมาก ปวดเนื้อปวดตัวมาก จนคิดกับฮิวว่าจะไหวไหมเนี่ยงานนี้ เอาไปเอามาทำไมมันหนักกว่างานโรงเรียนอะไรเงี้ย หนึ่งมันทำหกชั่วโมง สอง เวลาเรารีบรีบเร่งเร่งเราก็บางทีก็ ก้มลงผิดท่าทำนู่นทำนี่ผิดท่าอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ปวดหลัง ปวดหลังปวดเอวช่วงล่างแล้วอุ้ยโอนอนไม่ได้เลย เหมือนเมื่อคืนนี้โอก็นอนไม่ได้เลยปวดหลัง ปวดหลังตอนตีหนึ่ง เสร็จแล้วก็เผลอหลับไปแล้วก็ตื่นมาปวดหลังอีกตอนตีสามโอก็เลยลองนอนที่พื้นแข็งๆดูว่ามันจะหายไหมมันก็ไม่หาย ปวดจนเช้าอ่ะ มันก็มานั่งคิดกับฮิวจะไหวไหมวะเพราะว่าเดี๋ยววันที่วันที่สิบนี่โอทำงานหนึ่งวันแล้วก็หยุดหนึ่งวันแล้วหลังจากนั้นก็ยาวเลยห้าวันต่อกัน จะไหวไหมโอคิดนะโอก็คิดว่าจะไหวหรือเปล่า ก็จะลองดูสักตั้งหนึ่ง ว่าจะชุดพกชุดว่ายน้ำไปแล้วก็ พอเลิกงานโอก็กระโดดลง ในสระว่ายน้ำของโรงแรม เพราะว่าเขาอนุญาต ให้พนักงานใช้สระว่ายน้ำได้แล้วก็ใช้ฟิตเนสได้ ได้ตลอดเวลาไม่ต้องรอให้แบบไม่มีแขกอะไรเงี้ย โอต้องลองดูเพื่อนๆไม่ลองไม่รู้ เอาไปเอามา งานโรงเรียนมันก็หนักนะโอก็ปวดเอวเนาะเพราะว่า โอถูพื้นบริเวณเยอะๆอ่ะ ทั้งแบบดูดฝุ่นทั้งถูพื้นพื้นพื้นแบบพื้นแข็งแล้วก็พื้นแบบมีพรมอะไรเงี้ยโอก็ โอก็ได้อาการเจ็บเอวมา ทีนี้ ทีนี้มาทำงานโรงแรม มันก็จะเป็นอาการปวดหลังเพราะว่าต้องยกเตียงเวลา ต้องยกที่นอนเวลาเปลี่ยนผ้าปูอะไรเงี้ย เนี่ยแหละ ชีวิตคนใช้แรงงานอยู่ต่างประเทศเพื่อนๆโหตอนนี้กำลังแบบ กำลังเข้าสู่ การใช้แรงงานแบบเต็มรูปแบบแบบ full time เพื่อนๆจากงาน part time มาเป็น full time เออ ส่วนสามีโอแผนก spoil ทำไม่ไหวก็ออกมาอยู่บ้านเราไม่ลำบากอยู่แล้วเราเราอยู่ได้อยู่แล้วถึงเธอไม่ทำงานเพื่อนว่า สามีสาย spoil เพื่อนๆแต่โอก็อยากทำอ่ะเพราะว่า โอจำ moment ที่โอไม่มีงานทำได้ อยากกินอาหารไทยอยากจะซื้ออะไรอยากจะซื้อเครื่องสำอาง ก็เกรงใจว่ามันต้องขอเงินเขาใช้เงินเขาเนาะ มีเงินตัวเองดีที่สุดและอีกอย่างหนึ่ง มีภาระด้วยแหละทางเมืองไทย เกรงใจเขา
Nice to meet you. Look what Chef has prepared today. A magnificent feast.
ตามด้วยมะม่วงนะคะเพื่อนๆ มะม่วงที่นี่ไม่อร่อย แต่ก็กินเพราะว่าอยากกิน มะม่วงที่นี่ โอ้ดูเจอใน TikTok เนาะว่าเวลาเขานำเข้ามะม่วง เขาต้องเอามะม่วงทั้งลูกผ่านน้ำเดือด หนึ่งร้อย องศา หนึ่งนาที ถ้าโอจำไม่ผิดนะ โอก็เลยเริ่มสังเกต โอ้ไม่น่าล่ะ รสมะม่วงมันเหมือนมะม่วงต้มมาแล้วเลยอะ นี่แหละ กินดีๆ มันก็เลยแบบว่ามะม่วงที่นี่สุกแล้วก็มันเหมือนมันไปผ่านน้ำร้อนมานะ มันมารสแบบนั้น ใครที่อยู่ที่นี่ลองสังเกตดูนะ ว่ารสมะม่วงที่นี่มันไม่อร่อย ซึ่งหิว ก็
You shouldn't eat mango with green tea. Didn't you know that? Didn't your mother ever tell you? The colours, the colours clash.
หิว you talking.
Imagine this in your stomach together. A disaster.
โอ้พูดถึงสีของอันนี้เวลาอยู่ในท้อง นี่โอกินกินทีแทบทุกวันเลย
Green and green and yellow, not good.
ปรากฏว่าโอ้อึออกมาสีเขียว You know my stool is green color because I drink that every day.
Don't believe you. Show me a photo.
<laughs> กวน มะม่วงแต่ละห้างก็รสชาติไม่เหมือนกันอีก อันนี้เราซื้อที่ Lidl ว่าอร่อยกว่ามะม่วงเทสโก้อืม รสชาติจะเป็นแบบ เปรี้ยวหวาน ต้ม <laughs> ดินเนอร์วันอาทิตย์นะคะ คุณผู้ชายติดใจหมูกรอบ วันนี้ก็เลยเป็นผัดกะหล่ำปีใส่กับหมูกรอบค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.